กราบสวัสดีพี่น้อง เบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า รอลุ้นหวยกัน ตอนนี้ยังรอลุ้นหวยอยู่ค่ะ กลับมาแต่พากันไปหาเห็ด เฮาก็สิลงมาถอนกล้าต่อเด้อค่ะ เบิ่งบัดนี้บ่ได้อึดน้ำอึดในแล้วบาดนี้ น้ำนี่ที่สิได้ดำจนแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย พูด เพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนกระหน่ำลงมา ฝนกระหน่ำลงมา เฮ็ดให้น้ำเต็มไฮ่นา ตะกร้าตะบุง เอื้อยเพิ่นกำลังลงล่ะ คือสิได้ดำแล้วนะคะ บัดนี้นางตุ้ยกะ
ผักข่า
มีน้ำ มีน้ำ
แกงใส่กบ
เว้ย
เฮ้ย ผักขะแยงงามอยู่ดิ
เฮาสิป่งไว้ไสนี่นะ ตูบนี่นะ มา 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 ลงมา ลงมา เปลี่ยนชุดกันมา ฮะ โอ้ย สิหามมาแนวใด มันไกล ให้ตุ้ยๆ มาก่อนจังหาม มาใส่เอาเกิบ มื้อเช้าได้จักไฮ่
ดำนาสามละล้าน เช้านี้ได้จักไฮ่ร้อย
โอ้
กลับไปเฮินดี
เก่งเด้อ สามคนได้สี่โห นี่ก็เพื่อมาแต่ทำผ้าก็ 11 โมงแล้ว ก็เลยกินข้าวแล้ว แล้วก็เอ้า ถ้าลงรับแลงวะ ไปหาเห็ดมาได้อยู่ได้เอ้ย
กูหากะว่ามีสมบัติ
เออ
หลังกระจูอยู่มอดุนหนาวหนึ่งนี่สักอย่างเออ
อีกแล้วบ่ มา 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 ลุ้นหวยกันไป โลกาไปนำพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ไปหามตูบเทิบมา เออ หาม โปดในกระเป๋านะกะ
ข้าวยาวก็จะมาไปใช่ไหม
หามมา หามมา
หามเช้ามันนั่น 102 คนแต่เช้า หามสองคนก็ได้ แล้วก็ขอบางหามต่อหลายหลังมันนะ มันเยอะไปแล้วจ้ามันต่ออยู่เลย
เอาดันเข้าขึ้นมานั่งบ่ หามแล้วก็ทิ่มลงน้อง
หาม หามมาไว้ให้ฉันนั่ง
ย่ามันลมย่ามันกันโทรศัพท์ตกนะ เอาลงโขดนำแม่นละ
นั่งดูพี่อ้ายมันสิลงบ่
ข้างเอาตี้มันแดดอะไร แม่นเอาเสือออกเอาน้ำที่เจ้ามา
ลกง่ายบ่เอ้ย มีน้ำเลย มีน้ำแล้วลกง่ายกว่ากันไหม โอ้ย เป็นขีดอันนี้เนาะ
ลกง่ายบ่เฮ้ย
ธรรมดา
น้ำมันลายบ่เฮ้ย
เออ
น้ำมันลายบ่
น้ำมันหลาย
เต็งเต็งเอาอยู่เสียเสียก็คือมันได้เมืองเขา
สางค่ะ สางค่ะ
ลงมานะสาว ลุ้นหวยนะเฮ้ย
ลุ้นหวยนี่
ไปเปิดหวยนี่
ลุ้นหวย ลุ้นหวย
ลุ้นหวยมีเฮเนี่ยเนาะเราตัว ฉลอง ถูกหวยก็
ถืกกันแม่น้อยเนาะ
ถูกเนาะพี่น้องเอ้ย
ขอให้ถืกหวยเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้เฮงๆ กันเด้อ เฮงๆ ปังๆ กันนะคะ
เต็งเอาบัดเท้า
มันสิสอดแล้วบ่ได้เอา
เบิ่งท่ามัดกะ
แบบ เออ ก็ง่ายดีนะ ง่ายดีได้
มันก็ทบ
บ่ นี่ง่าย
มาดูเตียงยังหมกสินั่งเตียง
แม่นี่เฮ็ดนั่นนี่สรุปมันเจ็บแอว โอ๊ย ตอบง่ายๆ ทำไมมันง่ายขนาดนี้ มันก็บ่เจ็บแอวพี่น้อง
จ้า มึงน่ะมีเกิบอันนี้เว้ย
เจ้าก็บ่ต้องลงแม่ใหญ่
กูเจ็บตีนเดี๋ยวนี้นะ แผลนี่นะ
บ่ได้พอ 10 มัดดอก แต่ลงมาก็ได้เจ้าเมื่อยเอาน้ำบ่ทันอีก
มันเป็นแผลในตีนเดี๋ยวนี้นะ
เจ้าเป็นมือกล้องสา
เออ โอเค
ฮ้องเพลงให้ฟังพร้อม
สิเป็นมือกล้องให้ สองมือกราบลง
เพลงที่มาถือหวยน่ะนะ
เพลงหยังล่ะ
ขอให้รวย ขอให้รวย
ขอให้รวย ขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้
ช่วยโลกาวันนี้
ให้โชคดี โชคดี สุขเกษมเปรมปรี และขอให้รวย ขอให้รวย
รวยแท้จ้า
ขอให้รวยๆ นะคะวันนี้ค่ะ
ทุกผู้ทุกคน
เบิดสุขุสุคนเด้อค่ะ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปเจ้ศรีและก็เจ๊เจี๊ยบ ขอให้ถูกหวยกันทุกคนนะคะ
ค่ะ
พระเราไปขอ เตะเข้ากล้อง ไว้เตะเข้าโทรศัพท์
เงินรางวัลที่เท่าไหร่คะ
รางวัลที่ 5 รางวัลที่ 5 และรางวัลที่อะไรอีก ที่ 4 ที่ 2 แล้วก็รางวัลที่ 1
ง่ายดีค่ะ จึ๊กจึ๊กตับเลย
ตึกตึกตับตับ
แต่ว่ามือสั่น
ผู้ดำหน้าน้ำแรงบัดน่ะนะ
ใช่ดำนี่แหละแต่เช้ามันจะได้ตอกตามไปน้องดำนะ
เออ
แต่ว่าน้ำไม่อึดนะจ้า
น้ำตุ้ยๆน่ะบ่อึดแต่ในตะกร้านี่แหละ ทั้งนั้นยังก้อนขี้ไถแก่นเปลืออยู่
แต่ว่ามันคันได้ดำ คันได้ได้ให้ใหญ่แบบนี้นะแล้วแบบนี้นะ ลงไปเรื่อยๆก็ได้
เป็นให้ใหญ่แล้วเนาะ ให้ใหญ่นั่งเต็มเลยนี่
พวกเขาแล้วก็เริ่มมาเป็นตัวคนใจ
ของเขาน่ะบ่ได้เฮ็ดก้อนขี้ไถ เพิ่นยังเฮ็ดก้อนขี้ไถอยู่มา
บ่ได้ ฉันไม่หอกเมื่อก็ยังแดงปลาร้าอยู่
มันจังพอดีดำม่วนเฮ้ย
เนาะ คันน้ำลายแล้วมันหยา โอ้ น้ำลายแล้วมันดำบ่ม่วนเนาะ
น้ำลายแล้วกระดำบ่ม่วนคือว่าแหละ ผู้เฒ่าปูนปลาเอประดับผู้เดียวงุบงอบงุบงอบพุ่นน่ะ ให้มันหลุดบ่ ให้เราไปเป่งอีกเลย
อะไรเห็นหลุดลายกัน
ลกง่ายบ่พี่อ้าย ง่ายบ่ ม่วนม่วนบ่
มาที่แล้วนะสาว
จักหน่อยก่อน
เจ้าบ่ต้องว่าจักหน่อย ลงมาโลด
ให้เจ้าเมื่อยก่อนจักสิลงไปเปลี่ยนเจ้า
จักหน่อยเขาว่า ว่ากินคำใหญ่หั่น
ก็ข้อยกินคำใหญ่อีหลีนะ เออ
ข้อยก็คำใหญ่
เขาสิว่าข้อยกินคำน้อย ข้อยฮ้ายเด้อ ข้อยกินคำใหญ่
บอกว่าให้ล้างเห็ดถ่าก็บ่ละ
บ่นะ กูก็บ่อยากอยู่ผู้เดียวกูเว้ย
ล้างเห็ดแกง
ย่านอีหยัง
ไปเทื่อเขามากลุ่มเสื้อกูอยู่ผู้เดียวหั่นเด้ซั่น
โอ้ย ก็สิบุญหีมึงเลย เขามาลาเทิงหันก็ได้
โอ้ย ผมมีวันมอง
ไปหา
กล้าเนาะ
วางไว้ข้างหน้าพี่ พี่อ้าย
โอ้ย กล้าคิด
จะยังเปิดอยู่ติ จะเปิดฟังหวยอยู่
จะเปิดอยู่
แต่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 อยู่
สาวไปเอาลำโพงใหญ่ปะ
ฮะ
ขึ้นลำโพงใหญ่
ลำโพงอยู่ไส
อยู่ในเถียง
อยู่เฮือนพู้น
ในตู้นั่น มันเด็กน้อยอยู่นั่น เจ้าไปไหนสาว
ย่องไปไงย่อง โอ้ย บัดลงมาเฮ็ดเวียกบัดแดดแจ่มมาพี่น้องเอ้ย
อย่าตกลำอีอันเนาะ อย่าซ้ำอีอันเนาะ
อ้าวอยู่ได้มันก็
ไอ้ปอกมันไม่ได้เหลือ
ก็ฮ้อนก็อ้าวอยู่ได้
จะได้จังรู้ว่าจะได้มา
โอ้ย หยาบเป็นนี่
มันหยาบบ่ เจ้าบ่มีแฮงดึงแหละแม่ยาย
หยาบ
มันหยาบ
9 876 859
โอ้ย ยังบ่ออกอยู่พี่น้องเอ้ย
ออกรางวัลที่ 5 ครั้งที่ 86
3 โมงครึ่งแล้วได้
988 812 988 812
แต่เก่ามันคือออก
ออกรางวัลที่ 5 ครั้งที่ 87 684 081 684 081
คือสิออกซะ
ออกรางวัลที่ 5 ครั้งที่ 88 328 415
เบิ่งดูบ่แม่นเลื่อนไปบ่จัก
328 415 หรือวันนักขัตฤกษ์ เวลา 7 นาฬิกา 30 นาที ถึง 15 นาฬิกา ไม่หยุดพักเที่ยง สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.jlo.or.th ค่ะ
หมายเลข 7
คันว่า 3 โมงกว่า แต่เก่ามันคือออกแล้ว
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เปิดให้ลงทะเบียนจองคิวเพื่อขอรับเงินรางวัลสลาก งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 ผ่านเว็บไซต์ www.jlo.or.th หรือแอปพลิเคชัน JLO Lottery Official โดยเริ่มจองได้ตั้งแต่วันนี้ถึงเวลา 18 นาฬิกา ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
หมายเลข 8
เด้ มันสิออกเลย
เอาไม่เหินดีไปพากันซื้อเลขน้อย
เลขสองโตเด้ มันออกหยัง
331
นั่น 331 ก็ถืกแต่ปะ
เว้าอีหลี
ต่อไปนะคะ ท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขนะคะ จะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่นะคะ ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง ครั้งสุดท้ายค่ะ
จะไปฟังอะไรตัวนั้นน่ะ
โอ้ย 331 ผัดออกแหละ
ออกมาอีกไร
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม
เลขหน้าสาม
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง หลักที่สาม และหลักที่หก ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง ครั้งสุดท้ายค่ะ
เย้ ซ้อมไปก่อน ซ้อมถืกหวย ฉันสิโดดตีลังกาบึ้มขึ้นหลัง พี่น้องเอ้ย อยากถืกเด้เนาะ ความรู้สึกถืกเลขเด้ สามตัวเด้เนาะ อยากมีโมเมนต์
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่ 2 เลขที่ออก 011 011 ฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่ 2 เลขที่ออก 011
หนึ่งนี่มาหลายหลายหนึ่งนี่
รางวัลเลขหน้าสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้งค่ะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้งนะคะ ซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ 4,000 บาทค่ะ
โอ้ย อีห่านี่ ว้าว แน่บ่เป็นตาสิได้สแต็กแท้ ไปตายบ่
ก็ไปตายสิบ่อยากไปนำกันเด้อมึงเด้อ
คันหมู่ซื้อ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
สมควรที่บ่ถือ
มันออกละ 3 3 อ่ะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม
มันจะออก
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า
38 สิ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง หลักที่สาม และหลักที่ห้านะคะ ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งค่ะ
อ้าย เปิดฝาไว้อยู่หั่นอ้าย อ้าย อ้ายจ๋า
ยาย จะสิไปนั่งซองไม่ได้หยังเดี๋ยวนี้ฮะ
คันว่าเปิดฟัง ข่อยเปิดเบิ่งบ่ เขาให้ฟัง เขาบ่ได้ให้เบิ่ง
ให้ข่อยพักผ่อนนี่
โอ้ย
อ้าว
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
สวยเนาะ
เลขที่ออก
ให้สามตัวนี่เลขล่างนะบ่เฮ้ย
421 421 ฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งนะคะ เลขที่ออก 421
ค่ะ 1881 3113
มาตัวใดก็บ่ปาหนึ่งนี่ หนึ่งต้องมาแน่นอนว่ะ
ต่อไปนะคะ ท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่นะคะ ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
เอ๊ะ ข้างล่างจะออกแล้ว
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ค่ะ
18
จะเก้า 18
ลกกล้ามัดกล้าถอนกล้า
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า
ไปนำ ลุ้นหวยไปนำ ใจกะตุบๆ ต่อมๆ เป็นคือสิถืกเลข
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม หลักที่สี่ และหลักที่ห้านะคะ ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
เลขออกแล้ว ได้แก่หมายเลข 35 ยังไง ออกแล้ว กูต้องฟังไปเบิ่งก็ก่อนแล้ว
ไปเบิ่งที่ได้ ถ้ามึงฮู้ปานนะ มึงไปจะ มึงจะบ่ซื้อ ฮะ
เมื่อยก็ขึ้นแล้วน่ะ สาวหน้าซีดหน้าเสี้ยวแหละ
ข่อยลุ้นเลข
บ่
บ่ได้ซื้อหักลุ้น
เจ้าซื้อบ่
รางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 2 เลขที่ออก 618
น่ะ มาอีกแล้วหนึ่ง
น่ะ 18 นะออกเลย
อีกครั้งค่ะ รางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 2 เลขที่ออก 618
โอ้ยเนาะ 18 นะออกไปก่อน อย่าพากวน
รางวัลเลขท้าย 3 ตัวออกไปครบแล้วสองครั้งค่ะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย 2 ตัวหนึ่งครั้ง ซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ 2,000 บาทค่ะ
8338 เด้อ
จ้า เอามาล่ารวยคัน 38 38
มึงไปซื้อบ่
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่
เอามันไปฆ่าทิ้งอีนั่น อีสินการนะ มันไปฆ่า
เออ บ่ได้ไปนำกันก็ชัด
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 5 จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 4 และหลักที่ 5 นะคะ ออกรางวัลเลขท้าย 2 ตัว ผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้าย 2 ตัวหลักหน่วยนะคะ ได้แก่ ผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะคะ นางสาวมัทุรี โยคีค่ะ ผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพการดำเนินงานที่ 3 ค่ะ และหลัก 10 นะคะ ได้แก่รองศาสตราจารย์ ดร. ธนพัฒน์ ปัจฉิมค่ะ คณบดีโรงเรียนกฎหมายและการเมืองมหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะ พร้อมแล้วจะออก
จ้า พร้อมที่จะถูกเหมือนกันค่ะ
เลขท้ายสองตัวนะ เลขล่างบ่
เลขล่างจ้ะ เลขล่าง
ออกแล้ว ออกแล้ว
เลขออกตัวนี้เลย สองตัวนั้น ไม่ว่า
ข้างล่าง
ตัวนี้เหรอ
ข้างล่าง
รางวัลเลขท้าย 2 ตัว งวดวันที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567
สาวก็อาบน้ำ
เลขที่ออก
ได้แก่หมายเลข
21
หนึ่งมาแล้ว
โอ้ย 21 ว่าละ
รางวัลเลขท้าย 2 ตัว งวดวันที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 เลขที่ออก
กันหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งไปเจออยู่
อย่ามาสิเอาอย่ามาใส่หนึ่ง
รางวัลเลขหน้า 3 ตัว รางวัลเลขท้าย 3 ตัว พร้อมด้วยรางวัลเลขท้าย 2 ตัวออกไปครบแล้วค่ะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่ 1 ซึ่งมีเงินรางวัลรางวัล
เราจะถูกข้างบน
6 ล้านบาทนะคะ รางวัลข้างเคียง
เรายังมีลุ้นอยู่
สองรางวัลค่ะ
เดี๋ยวรอลุ้นข้างบน
ละ 100,000 ค่ะ
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
ให้ผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ
ดังปุ้ย
ค่ะ เนื่องจากเจ้าหน้าที่ในหลักที่ 2 นะคะ ไม่สามารถเปิดตลับบรรจุลูกบอลได้ค่ะ ขอเรียนเชิญท่านประธานค่ะ
จะแม่นเปิดบอลเป็นนะนางอันนี้
น่าสิเอาน้าสาวให้ไป เชิญน้าสาวเป็นหยังให้ไป น้าสาว
ท่านประธานนะคะ ได้ทำการเปิดตลับบรรจุลูกบอล
จ้า เร็วๆ ลุ้นอยู่
เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถแสดงผลรางวัลได้แล้วค่ะ รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 เลขที่ออก 367 336 367
คือบ่ 38
336 ฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 เลขที่ออก 367 336 โดยที่รางวัลที่ 1 นะคะ มีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1 จำนวนสองรางวัลค่ะ
มันก็หลุดหลายแต้มแท้ปู
367 335 367 335 และ 367 337 367 337
คือบ่ 338
เนาะ รางวัลที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 รางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1 พร้อมด้วย
หลุดไป 2 แต้มนะคะ จาก 38 เป็น 36 พี่น้อง
และรางวัลเลขท้าย 2 ตัว
ชวดค่ะ ชวดค่ะ
ครบแล้วค่ะ
แต่จังใดก็ขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมเป็นกำลังใจให้พวกทีมงานถอนกล้าด้วยเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย ติดตามคลิปหน้าค่ะ บ่ถืก บ่ถืก
ผลการออกรางวัลงวดวันที่ 16 กรกฎาคม